มาเลยครับเมื่อกี้เราเห็นหัวโตอยู่ในนี้ นี่ไงแล้วเรากำจัดหัวโตฝั่งตรงข้ามได้ <laughs> เอ็งจะมาใหญ่กว่าพี่ไม่ได้พี่โตสุดแล้วในเนี้ย <laughs> Desert Eagle มังกรทอง อืมไอ้ปืน Desert เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแบบเปิดห้องสร้างห้องทำไฮไลท์ใช่ไหมเพราะว่ามันนัดเดียวถ้ามันเข้ากระบาลเนี่ยคือตุยได้เลยนะครับก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ขออนุญาตมีติดไว้ใน ไอ ดี หน่อยละกันพอดีว่ามันเหลือเหลือหมื่นหกแล้วฮะเพชรอะ <laughs> คุณผู้ชมว่า หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรเนี่ยมันจะอยู่ถึงสิ้นปีไหมกูว่าไม่น่าพอวันนี้ก็น่าจะหมดแล้ว <laughs> สามเม็ดก๋วยจีมันจะไปกิน หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรได้ยังไงปีมฮะ มึงอย่ากลัวมึงอย่าหยองนี่นี่มาก่อนแล้วหนึ่ง ไม่ใช่ฮะ โอ้ย นี่ไง แล้ว อะไรอ่ะ เอามาก่อนเม็ดแรก เม็ดแรกลูก เฮ้ย เม็ดแรกเออ หนึ่งหมื่นหกพันเพชรมันจะพอไหมเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อได้เสียวนะเนี่ย โห โอ้โห เออเม็ดก๋วยจีเม็ดที่สอง เม็ดที่สามเนี่ยเกมมันคงไม่ใจร้ายกับเราหรอกมั้งคนดู มันคงมาแบบว่าบึ้มบั้มซัมเบ๋มาแบบเร็วๆเลยอะ เออผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์น้องๆนะน้องๆหลายๆคนแบบว่าอยากให้ผมไปนั่งเล่น Roblox อะเอางี้ดีกว่าให้น้องๆช่วยกันคอมเมนต์แนะนำว่าควรจะไปเล่น map ไหนดีเดี๋ยวผมลองไปเล่นนะครับผมช่วงนี้คนขอเยอะมาก Roblox อะนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยอีกแค่เม็ดเดียวอีกแค่เม็ดเดียวมีแล้วสองไงอีกแค่เม็ดเดียวเองเฮ้ย โอ้โหมึงจะใจร้ายไส้ละกรรมไปถึงไหนเนี่ยเฮ้ย เหลือหมื่นสี่แล้วเฮ้ย โอ้ โหกูได้เสื้อกูไม่อยากได้เสื้อกูอยากได้เม็ดก๋วยจีเฮ้ยแค่เม็ดเดียวพอแล้วมันจะกินอะไรขนาดนั้นน่ะเหลือ โดนไปประมาณ สามพัน นะคุณผู้ชม เฮ้ยแต่ ไม่แย่ยังได้อยู่ปิม โอ้โหช่วงนี้เงินทองมันหายากอะเนอะก็ต้อง save save หน่อยอะเอะอะเติมเกมเติมเกมเติมทุกเกมก็ไม่ไหวนะน้องๆพี่ก็แห้งเป็นนะ <laughs> ขอยัดเก็บของก่อนนะครับโอ้ได้เป็นชุดด้วยว่ะ ว้าวเฮ้ย อันนี้คือ มันคือรอยสักเหรอสรรหาสักนะ Desert Eagle Golden Shark หลี หวานถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเท่ดีก็เก็บไว้ใช่เลยเด้อขออนุญาตถือปงถือปืนเลยชั่วโมงนี้มันต้อง Desert Eagle เท่านั้นและไอ้ปิมมันถือเลยอะมัน act โชว์สาวเลยอะมันมี Desert Eagle ตัวใหม่อะมันโชว์เลยโอ้ โหแล้วดู
It's time for us
มันวุบวับวุบวับวุบวุบวับด้วยนะเวลาอยู่ที่มือนะครับโอ้ยมันเท่เหมือนกันนะเฮ้ยชุดนี้มันเท่นะคุณผู้ชมแต่เราก็ต้องแต่งตัวให้มันเท่ตามไปด้วยปิมกระเป๋านี่เองต้องเปลี่ยนเด้อแบลไปป้า
to reunite. To reunite.
<laughs> เอาดีๆปิมมันแบลไปมันแบลไป มันต้องทองทองมันดูดุดุอ่ะคุณผู้ชมมันต้องทองทองอ่ะทองทองเลยอ่ะแนวชนเผ่าอ่ะเฮ้ยคือรอยสักต่างๆเนี่ยตรงนี้นะ <laughs> มันดูเป็นชนเผ่ามากๆน้องชุย
It's time for us to reunite.
มันเกิดมาเพื่อคู่กัน
It's time for us to reunite.
น้อง คือมันเกิดมาเพื่อให้ผมใช้แบบนี้โดยเฉพาะเลยอ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนแว่นก่อนนะแว่นมันโดฟามิงโก้ไปอ่ะนี่เจ๊ไฝอ่ะ <laughs> เฮ้ยดีๆปิมดีๆเฮ้ยผมถามจริงนะทุกวันนี้มีเด็กแต่งตัวตามผมไหมหรือว่าพวกมึงแต่งตัวแบบเน้นเท่เน้นหล่อกันเฮ้ยมึงแต่งตัวตามพี่ปิมนะพี่ปิมก็ได้มีกำลังใจนะรู้เปล่าอย่างเงี้ย
It's time for us to reunite.
อย่างเท่เท่เกินแต่เพชรมันยังไม่หมดเลยดิปิมอันนี้เรามีแล้วไม่เอาไม่เอามีแล้วไม่เอาเฮ้ย ท่านี้ใช้แล้วรวย โอ้ย สรรหามาหลอกแดกเงินนะเกมเวน <laughs> อันนี้เรามีแล้วอะถ้าเดินคือแจ็คกะแหลนมากขออนุญาตเอาออก มึงจะกางแขนทำไมให้เมื่อย <laughs> ผมคงไม่เหมาหรอกมั้งคนดู มันคงไม่เหมาหรอกเกมมันคงไม่ใจร้ายเราเหมาหรอก ใช่ไหม แม่งเออ โอ้โหเกม Free Fire มึงเล่นกูอีกแล้วนะ ให้มันจบที่สามเก้าเก้า กูถึงไม่อยากจะเติมเกมมึงไง เติมไปแม่งก็เกลือโดนมึงหลอกแดกเงินทุกวันทุกกูจะเป็นบ้าอยู่แล้ว Free Fire แม่ หนูอยากเลิกเล่นเกมนี้อ๋อหนูไม่ไหวแล้วแม่มันกินเงินหนูเยอะเกินไป <laughs> เฮ้ย เหลือเยอะมากเลยเพชรเราอะคุณผู้ชมไม่ไม่แย่วันนี้ผมนึกว่าผมจะใช้เพชรหมดเลยเนี่ยลุกแบบนี้ไม่ไก่นะครับคืออะไรอะ อ๋อหน้ากากไก่เหรอ เหรอ แค่แค่นี้เหรอ <laughs> เฮ้ย นึกว่าจะเติมเลยนะเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้เติมอีกนะคือเพชรมันเหลือไงอย่างที่บอกอะผมคำนวณไว้ในหัวแล้วเนี่ยเผลอๆเราใช้ได้ถึงสิ้นปีปีใหม่นี้เลยและปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปสตาร์ทหนึ่งมกราปุ๊บไอ้ปิมเติมเลยหนึ่งล้านเพชรแล้วเมียก็ไล่กูออกจากบ้านเลย <laughs> เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะหัวโตก่อสวรรค์คืออะไรอะคือเป็นแบบหัวโตเหรอหัวโตนี่เล่นตอนเด็กๆน่าจะเป็นไม่รู้ว่าน้องๆรู้จักหรือว่าเกิดทันไหม เอส เอฟ Special Force โหมดหัวโตหัวโตนี่คือบอสเขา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 ว่าไงให้เราจำกัดหัวอะไรอะไม่อกี้อะไรอ่านไม่ทันเฮ้ยอ่านไม่ทัน
ของหน่อย
อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันเอ่อแล้วเราซื้อของได้ไหมอะเอาเอาเอาเฮ้ยอะไรวะคนดูนี่คือนี่คือ map อะไรอะชิไม่เคยเล่นว่ะเอาล่ะได้สนุกแหละได้เล่นอะไรใหม่ๆบ้างคนดูแล้วเพื่อนเราอะ เพื่อน เอ้า เฮ้ย เลือดลดได้ไงเราต้องไปหาหัวโตเหรอนั่นไหนหัวโตอะ ไปครับไปครับ
นั้น
ก็มีของ หุ้ยเจอละฝั่งนู้น แต่ด้านหลังเราก็มีนะ โอ้ด้านหน้าเพียบเลยครับ แต่ด้านหลัง ด้านหลังเหมือนเพื่อนเราโดน อะไรหัวโตวะ ก็คือเป็นคนเล่นธรรมดาเหรอมีดอกคงดอกหุ้ย พิมพ์เล่นเหลี่ยมหน่อยโอ้เนี่ย โอ้มีโคโน่เหมือนกันว่ะคุณดู เออ เฮ้ยทำไมหัวเพื่อนเราเริ่มโตอ่ะเฮ้ยทำไมทุกคนหัวเริ่มโตวะ คือยิ่งคิวเยอะหัวเรายิ่งโตอย่างนี้ไหมอย่างนั้นหรอ เฮ้ยนี่เท่ว่ะนี่เท่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมดนี้น่าเล่นไอหมดนี้น่าเล่น อยู่ไหนอยู่ไหนไหนเฮ้ยไอหมดนี้น่าเล่นน่าสนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย อะไรวะตกใจหมดเลย ว้าย
คือคูลดาวอยู่
โดนยิงโดนยิงโดนยิงก็ก็กลัว เพื่อนโดนยิงตาย เฮ้ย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 น้องชายมันจะคุ้มเสี่ยงเลยน้องชายมันอ้อมแน่ส่งนี้ส่งอ้อม โอ้ถ้าเรามีปืนชาร์จหน่อยนะคนดู เราได้ชาร์จเลยเนี่ยกูขึ้นเราขึ้นยังไม่เจอใครไอปียังไม่เจอใครเฮ้ยไม่เจอใครเลยฮัลโหลอุ้ยอุ้ยนั่งไง เอาล่ะหัวกูโตยังหัวกูโตยังเดี๋ยวต้องซ้ำ ซ้ำ ไอ้ปิมไอ้ปิมหัวเริ่มโต ไอ้ปิมเริ่มไอ้ปิมเริ่มมีค่าหัวเริ่มมีค่างวด ไอ้ปิมเริ่มมีค่าหัวหัวไอ้ปิมมันโตใหญ่ขึ้นตอนนี้ โคตรมันเลย อ๋อถ้าเราหัวโตแล้วเราคิวได้เยอะเลือดเราก็จะเยอะขึ้นไปด้วยคุณผู้ชม คุณยังไงโดดลงมาแล้วอ้าวอ้าวอ๋อ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือตายก็คือจะลงมาใหม่เพราะเรายังไม่ตายไงเราเลยยังไม่รู้คุณผู้ชม มาดิมาดิหัวโตเว้ย หัวเราโตมากตอนนี้เลือดเราเยอะมาก อุ๊ยแต่เราเข้าไปเราเสียเปรียบนะแต่ว่าหัวเราโตไงเลือดเราเยอะเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ไหนหัวโตมาแล้วเฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย นี่มันจะมาสู้กับหัวโตได้ไงฮะ โอ้ big size big size โคตรใหญ่หัวอย่างใหญ่โอ้โหยังชอบยังชอบเลยปิมชอบหัวโต เนี่ยแหละนั่นเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยนี่แหละไอ้ปิมหาเศษ ไอ้ปิมหาเศษหาเลยไอ้ปิมหาเศษหาเลยโอ้โหหัวไอ้ปิมโตเข้าไปอีกทีนี้ หัวใหญ่มากหัวโคตรใหญ่หัวไซส์แบบบิ๊กบึ้ม เต็ม map โคตรชอบเลย อุ้ย อ้าวลาดลาดอย่างนี้ได้ลาดอย่างนี้ลูกลาดนะนี่ขออนุญาตเป็นลูกลาดนะเฮ้ยผมยังไม่ตายเลยบ้านเนี้ย แบบแม่งฮาดีวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเริ่มเราเริ่มโดดสูงคุณผู้ชมเราเริ่มโดดสูงว่ะนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว คุณนั่นก็หัวโตเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นคู่แข่งตัวฉกาจ ไอ้นั่นคู่แข่งตัวฉกาจหัวโตเหมือนกันโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราอาจจะโดนเข้าด้านหลังได้ด้านหน้าก็มีแต่ว่าเราเอาตรงนี้ก่อนมาเลยครับเมื่อกี้เราเห็นหัวโตอยู่ในนี้ นี่ไงแล้วเรากำจัดหัวโตฝั่งตรงข้ามได้ <laughs> เอ็งจะมาใหญ่กว่าพี่ไม่ได้พี่โตสุดแล้วในเนี้ย <laughs> อยู่ไหนจ้าพี่มาล่าหัวโตแล้วในนี้ไม่มีครับ เจอแล้ว เออ <laughs> อุ้ยเพื่อนตายหมดเพื่อนตายหมดไอ้ปีหัวโต โอ้โหมันคานหลบคุณผู้ชมมันคานหลบลบ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปซ้ำเราไปซ้ำถึงที่เดี๋ยวเราขึ้นไปซ้ำถึงที่ ไม่แคร์หรอกคิดว่าการมุดแค่นี้คือการหนีแน่ หัวอย่างโต หัวอย่าง <laughs> ชอบ ว้ายว้ายแรงไปน้องแรงไป ใจเย็นกับพี่หัวโตนิดนึง เอา โอ้ยโดนครับโดนไกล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  ไกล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  อุ้ยล่าง ยิงโคมให้ยิงโคมให้ โอ้โหแม่งไม่ตายครับแม่งเหนียว แม่งเหนียวครับตอนนี้เราเป็นบอสหัวโตครับ คุณมีคนมาใกล้เราครับ ล่วงไปล่วงไปเจอบอสหัวโตล่วงไปแล้วมาเก็บงานเก็บงานตัวเองโอ้โหบัฟมันแน่นไปหมดแล้วตอนนี้คือเราเป็นหัวโตแบบขั้นสุดยอดนะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นั่นก็บอสหัวโตเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วครับกระสุนหมดครับ แย่แล้วคุณผู้ชมมันเอาผมแน่มันเอาผมแน่มันรู้ผมเป็นบอสใหญ่ผมคุมที่นี่อยู่เพราะผมหัวโตสุด ไม่เคยกระสุนหมดว่ะคุณผู้ชมมันเอาผมแน่
ไปตรงนั้น
เฮ้ย เราต้องออกไปครับเราต้องไปล่าครับเราไม่มีของ ต้องครับเราต้องล่าเราต้องล่าเราต้องล่าถึงเราจะเป็นเป้า ไม่ตายไม่ตายโดดสูงโดดสูง โคตรมัน
ไปตรงนั้น
เออเออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหัวเราโตเหม็นใจเย็นไม่ใช่เหม็นปิมปิมเจมดมโม
ไปตรงนั้น
ตายมาตายมาตายไปแล้วเหรอวิเราโดนเราโดนเราโดน
ขอของหน่อย
แล้วนัวแล้วนัวจังหวะนี้คือจังหวะนัวจังหวะนัวใส่นัว เออใส่นัวมาดิอยู่ไหน อุ้ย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 กับตายกับตาย มันยิงหัวโต หัวโตจะตายโอ้ยโอ้ยนี่ skill ช่วยเราได้คนดูเราหนีเราหนีเราปั๊มยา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  หัวโตกลัวก็ก็กลัว โคตรมันเลย มีตัวหนึ่งลงมาจากเขาครับเมื่อกี้เห็น เฮ้ยอย่างนี้เราชนะป่ะ เฮ้ยเราแพ้เหรอโอ้ยหัวโตไม่ปื้ม หมดหัวโตว่างๆไปเล่นกันนี่โคตรสนุกเลย เฮ้ยแต่วันนี้อยากลองเล่นแบบ Desert Eagle ที่ถืออยู่ในมือที่มันวบแวบวมแวมมาอยากเฉิดอยากฉายอ่ะตานี้ชนะปุ๊บตาหน้า Desert Eagle แปดร้อย งัดหัวคมคมกระโดดไปปุ๊บยิงปึ้งนั่งตั้ง ice wall กระโดดปุ๊บยิงตั้งนะ
ไปตรงนั้น
มันอยู่ในนี่ เฮ้ยเอาดี เจอหนึ่งตัวละ เอ้ยน้องชาย น้องชายจะวัดวัดวัดเหลี่ยมเหรอ น้องชายจะยืนวัดเหลี่ยมกับอ้าพี่ตายน้องสวนน้องสวนน้องสวนเดี๋ยวเราตายเราต้องสวนอ้าดึงหน่อยเพื่อน help me help me help me ไม่ใช่เฉียบเฉียบไม่ใช่เฉียบเฉียบคือมาช่วยหน่อย
เฟี้ยวจั
ไม่ใช่เฟียวจัดไม่ใช่แบบแบบมาดึงอ่ะมาดึงอ่ะ
ด เยี่ยมเลย
ไม่ใช่เดือดเกิน
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากเพื่อนดึงหน่อยโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากฮะโอ้โหอ่ะ มึงดึงกูยังไงเนี่ย
ฉันมีสิ่งนี้
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยชนะนะเพื่อน โอ้โห น่าจะยากแล้วคุณผู้ชมสามต่อหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งคิงคิงฟิตคิงเฟิร์สเนี่ย เฮ้ยเอาดีเฮ้ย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 วัดคมวัดเหลี่ยมคิงเฟิร์สว่าไงหลังมา
Double kill.
ผิดที่ไว้ใจพวกเองและตอนนี้ Desert Eagle มันมาอยู่กับเจ้าของที่เหมาะที่ควรแล้วไงกระโดดปุ๊บตั้ง ice wall กดผิดนะ กดผิดฮะไม่ได้ตั้งใจฮะ เนี่ย
ไปตรงนั้น
เอ้ยนี่โชว์เสียงไปก่อนใจเย็นน้องไอ้หนุ่มเอ็งใจเย็นพี่รู้ว่าเอ็งโลก อืม อืมโดนไปเม็ดหนึ่งนะเมื่อกี้มาโดนไปเม็ดหนึ่งโอ้เพื่อนเราดักตรงนั้นอยู่ เอ้ยมาดิ เอ้ยกระสุนมันวิ่งช้าจังวะคนดูสายเข้าไปเนี่ยเฮ้ยมึงดูแต่ขวาก็นำดูซ้ายด้วย สายนำเฮ้ยเพื่อนยิงสวยไอ้ปิม damage ศูนย์ตอนนี้หรือให้ปิมเข้าไปงัดเลย skill ผมไม่ delay อยู่นะผมเข้าไปงัดแล้ววิ่ง วิ่งครับไอ้ปิมเข้าไปช่วยเพื่อนครับวิ่งครับ ไปพร้อม Desert ของมันครับมันเข้าไปช่วยเพื่อนครับ มันเอา Desert เขาอุ้ย
First blood.
อือหือ ไหนอยู่ไหนว้าวว้าววงบีบ ปิมกลัว เพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนยังไงมันก็ต้องออก
พบศัตรูแล้ว
ยังไงมันก็ต้องออก คนดูยังไงมันก็ต้องออก วงบีบ โอ้โหโคตรแม่นไอ้ปิมมันอ่านเกมไว้หมดมันอ่านเกมไว้หมดแน่แต่มันช่วยอุ้ยมีตัวนึง เฮ้ยโอ้น้องพี่จะเฉิดพี่จะเฉิดแต่น้องคุมกำเนิดพี่โอ้พี่เจ็บหัวใจน้องพี่จะเฉิดเมื่อกี้พี่กำลังจะได้เฉิดคือการเล่น Desert เนี่ยมันมาพร้อมกับ ice wall ครับ ยิงปุ๊บนั่งตั้งยิงปุ๊บนั่งตั้งยิงปุ๊บนั่งตั้ง concept นี้มันต้องมายิงปุ๊บนั่งตั้ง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  เออมาดิ ซ้ำเลยได้ไหม สามอย่างอุ้ยแต่เพื่อนเราโดนเหมือนกันครับ รวมไหมครับ
First blood.
เพื่อนเราโดนเหมือนกัน อืมจะยิงในรูยิง ยิงในรูยิงในรูใจเย็นเหม็นเอ้ยไม่ใช่ใจเย็นไปอะไรกูเนี่ย อ้าวอุ้ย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 เจ็บนะ เจ็บนะนั่นน่ะฟ้องแม่ได้นะ เอ้าโหเจ็บนะนั่นน่ะ ยิงปึ๊บปังยิงปึ๊บปังทำไม่ได้เพราะหล่น อยู่หน้าเราอยู่หน้าเราอยู่หน้าเราปิมหน้าเราปิม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตอนนี้เราโดนตอนนี้เราโดนเฮ้ยทำไมฝั่งเราแพ้
Double kill.
โอ้โหอย่างหล่น ปั๊มก่อน
Double kill.
โอ้โห โอ้โหเราทำ damage ไม่ทัน
ที่หนึ่งมึงทอมสันไม่จับอ่ะ มึงได้ทอมสันมึงยังไม่จับ
น้องชายทำไมน้องชายไม่ตั้งใจเล่นพี่เผลอแป๊บเดียวหันกลับมาแล้วแพ้เออพี่เหนื่อยใจ
เดี๋ยวจับดีเสร็จจะจับทอมสันให้ที
พูดว่าอะไรวะ
ขนาดมึงได้ทอมสันมาแล้วมึงไม่จับ
อ๋อเขาถามอ๋อเขาบอกว่าผมมีทอมสันแต่ทำไมผมไม่ใช้ใช่ไหมผมใช้
แต่ดีเซอร์หาพ่อมึงอ่ะมึงแค่สองมือ
Desert ก็พี่อยากใช้ Desert อ่ะน้องชายทำไมพี่โชว์แม่นไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วไงเริ่มมีประเด็นแล้วไงพิมพ์ใจเย็นก่อนไอ้ เออ
ยิงมันอยู่มึงยิงอยู่ไหนเห็นไหมไหนไอ้สัสนั่น
เออ
ตัวเลยเจ็บ
อุ้ยหลัง
บนมาบนบนบน โง่แกล้งโง่นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไหลปิมมันไปเฉิดไอ้ปิมมันโดดไปเฉิด ไอ้ปิมมันโดดไปเฉิด เออ ตายตายสวยสวย
นี่นี่นี่ ช้าว่ะ นะ
ตายได้ไงวะ ตายได้ไง เราเฉิดแบบเต็มที่เมื่อกี้หุ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่ทีมเราชนะทีมเราชนะทีมเราชนะได้อยู่หุ้ยมีเราเฉิดดีถึงอาจจะแบบ damage อะไม่ได้แบบว่า เข้าหัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราทำดีแล้วคุณผู้ชมกูไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไอ้ปีมันจะไปเฉิดครับมันจะไปฉายแสงให้คนดูดูมัน
ล่างซ้ายหนึ่ง
นี่เลยมันรอเลยตรงนี้เดี๋ยวมีคนเข้ามาเป็นเหยื่ออารมณ์มันแน่นอน
เจ็บจัดหนึ่งเจ็บจัด
มีไหม
สอง
มีปะ
บนมาบนมาบนมา บนมาบนมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
บนเจ็บบนเจ็บบนเจ็บอดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบนเจ็บ
มันแพ้อะไรของมันวะ
ซ้าย
สวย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 
ไม่ทำไม่ทำ
แล้วสามอุ้ยสามแล้วครับไม่เป็นไรครับ
First blood.
กลางตัวนึงก่อน
ซ้ำครับ เออเราสายซ้ำเออ ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ ยืนเอ็กถือ Desert ก็ก็โชว์สาวแค่นั่นก็เพียงพอ
ไอ้เหี้ย
ไหนปิมขอเฉิด
มีตัวหนักว่ะ
ไอปิมขอเฉิด
เจ็บเจ็บ
Desert
เจ็บแล้วเพื่อน
วิหลัง อืมอืมอืมโอ้โหมันยิงยากมากเลยว่ะ Desert เนี่ย
สวย สกาแบบ
เออ
อยาก
เป็นการเล่น Desert ที่ยิงไม่โดนหัวเลยฮะ
ไม่เหรอวะ
เวอร์เวอร์เหม็นเอ้ยไม่ใช่เหม็นปิมอะไรวะเนี่ยกูมีกี่ชื่อวะเนี่ย เฮ้ยเราชนะเลยเหรอน้องใจเย็นก่อน เอ็งก็โถมดุเกินให้อีกฝั่งหนึ่งได้ต่อสู้ได้ดิ้นรนน่าจะอยู่ในบ้านครับผมเดานะ
ผมไม่มีผมเนี่ย ยังไม่ตายผม โง่เลยนะ
ไม่มาเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่บนครับอยู่บนเอ
Double kill
อเอ็งโถมดุไป
ว่า
แล้วน้องๆเขาจะสู้เราได้ยังไงอะ ขออนุญาตดู damage เลยนะอุ้ย
ยังไงสุดท้ายคุณแบบที่
เฮียมันไม่ได้ปากเก่งเดียวมันเล่นดีด้วยดิไอหนึ่งเก้าหนึ่งคิงฟิตอะไรเนี่ยมันเล่นดีด้วยเรื่องเรื่องอะวัด damage เองกับพี่มาเลยดีกว่ามัน damage สองพันผม damage สองพันแปด เองไม่ได้เก่งหรอกพี่กาก <laughs> อ่ะแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครสนใจเติมเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire หรือว่าเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปเลยเพราะ The Hunt Shop เนี่ยเปิดพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจอกัน part ต่อไปครับ